สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ by แป้งนะคะวันนี้นะคะหนูแป้งนะคะจะพาพี่ๆมาชมเจ้า Everest Sport คันนี้นะคะ สีขาวนะคะหมีแพนด้าคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,565,000 บาทนะคะ แต่งเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวแป้งพาดูค่ะ กระจังหน้านะคะ เป็นเลนดอนนะคะลูกค้าเป็นกระจังหน้าของเลนดอนนะคะ ด้านล่างค่ะชุดแต่งของวิกเตอร์ค่ะตัวนี้นะคะ หล่อไหมคะพี่ๆ เจ้าหมีแพนด้าคันนี้หล่อมากๆเลยค่ะ ลูกค้าสั่งมาแป้งจัดให้นะคะ ด้านหน้าแบบหล่อดุดันมากค่ะ มาที่ด้านข้างนะคะ ตัวไฟตัวนี้นะคะ แล้วก็ wrap เป็นสีชานะคะ เพื่อเพิ่มความเท่ให้รถมีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วก็ครอบไฟรอบคันค่ะตัวนี้นะคะ มาที่ล้อนะคะล้อตัวนี้นะคะ เป็นแม็ก XKC ค่ะตัวนี้นะคะ-5นะคะแม็กตัวนี้นะคะ ขอบอยู่ที่20นะคะแม็กขอบ 20 ยางนะคะของ Open Country นะคะ AT Toyota นะคะตัวนี้นะคะ ก็ขอบ 20 เหมือนกันนะคะ ด้านในนะคะเป็นชุดโหลดนะคะ โหลดลง 2 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่ปีกนกของ Go Fender นะคะ แล้ว sub tank นะคะ ตัวนี้ค่ะปรับได้ 8 ระดับเลยค่ะ เพื่อความนุ่มนวลของพี่ๆนะคะ เลือกได้สั่งแป้งมาได้แป้งจัดให้ค่ะ แล้วด้านข้างค่ะ ตัวนี้เราก็ใส่เป็นเบ้าจับกันรอยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นสีดำนะคะโครเมียมตัวนี้นะคะ แล้วก็ข้างบนค่ะ เรา wrap เป็นสติกเกอร์สีดำนะคะ ตัวนี้นะคะ เพื่อเพิ่มมิติให้ตัวรถดูเท่ดูดุดันเป็นหมีแพนด้ามากขึ้นค่ะ พี่ๆเขาสั่งมาคือแคปชั่นสไตล์รถคันนี้คือแต่งให้เหมือนหมีแพนด้าค่ะ ตัวนี้นะคะหล่อไหมคะ ด้านหลังค่ะ เราก็ใส่เป็นไฟนะคะ ตัวนี้นะคะเอเวอเรสต์นะคะ แล้วก็ wrap สีชานะคะ ตัวนี้นะคะ ชุดแต่งด้านหลังก็เป็นของวิกเตอร์ค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะตัวนี้นะคะรอไอไม่ใช่ท่อค่ะของ HKS นะคะ เป็นท่อนะคะตัวนี้นะคะ เพิ่มความสปอร์ตความดุดันนะคะ ใส่ตัวนี้นะคะ ให้มันดูแบบเป็นมิติออกด้านข้างนะคะ เป็นปลายท่อคู่นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะกับเจ้า Everest Sport คันนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์แป้งค่ะ 0933998987 หรือเพจแป้งนะคะฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ by แป้งนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมทักมาในเพจของแป้งนะคะ inbox สอบถามได้ค่ะ หรือว่าโทรสอบถามแป้งได้นะคะ วันนี้แป้งขอลงไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ พอจบ